ไม่กลัวเพราะอาจารย์ทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว แต่เราอะสิ จะไปทำอะไรได้
ครับ
คนด่าทั้งประเทศเนี่ยหลายสิบร้อยคนเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องมีสักคนเนี่ยปากกินพริกกินเกลือเนี่ยมันต้องไปโดน
เอางี้
ที่จำได้ไหมถ่ายไปว่าของที่ไหว้วันนั้น ไปซื้อมาให้ครบมาขอเข้ามาหลวงปู่และเดี๋ยวเงินสองหมื่นที่ซื้อมา อาจารย์ไม่ไม่เอา และเดี๋ยวอาจารย์คืนเงินสองหมื่นห้า ไม่กลัวเพราะอาจารย์ทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว แต่เราอะสิ จะไปทำอะไรได้ ที่เขาด่ากันอยู่ทุกวัน เป็นร้อยเป็นหมื่น อาจารย์ยังเสียใจอยู่เลยนะว่า ทำไมมันด่ากันขนาดนี้ทำไมมันโพสต์ว่าขนาดนี้
ครับ
คนด่าทั้งประเทศเนี่ยหลายสิบร้อยคนเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องมีสักคนเนี่ยปากกินพริกกินเกลือเนี่ยมันต้องไปโดน
เอางี้ เหตุที่เกิดจากวันเนี้ย ตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเนี่ย เด็กเนี่ยมารับขันห้า มาครอบครูหรืออะไรเนี่ยฮะ ข้อเท็จจริงเป็นไงเดี๋ยวต้องไปว่ากัน แต่ประเด็นก็คือที่บอกว่าติดต่อได้นะครับ ติดต่ออาจารย์ไม่ได้เนื่องจากป่วย ให้ติดต่อไปอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อที่ท่านอาจารย์กล่าวนะครับ แต่น้องเนี่ยติดต่อไม่ได้แล้วถูกบล็อกไป น้องก็กลัวว่าน้องเนี่ยน่าจะถูกหลอกแล้ว
ก็เพียงแค่นั้นแล้วก็ต่อมาเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ติดต่อมาผมก็บอกแล้วว่า จะเอาลายสักใช่ไหม อ้าวเขาก็ตกลงกับผมผมก็อัดเสียงไว้
อ่ะเดี๋ยวถามเด็กว่าตอนนั้นน่ะหลังจากที่ติดต่อนานไหมที่ติดต่อไม่ได้
เนี่ย
นานครับ
ประมาณเท่าไหร่ระยะเวลา
ไม่กี่วันหรอกสองอาทิตย์ ผมผมป่วยสองอาทิตย์
เท่าไหร่เท่าไหร่ให้เราพูดยืนยันมากี่วัน
ราวๆเนี้ยครับ
สองอาทิตย์นะ
อ่า
ฉะนั้นต้องถามคุณลุงว่าแล้วในสองอาทิตย์เนี้ยทำไมคุณลุงทราบข่าวได้อย่างไรถึงได้มีการติดต่อไปที่เด็ก เกิดจากอะไรถึงการทราบข่าว เพราะตอนเนี้ย
เพราะผมมาดูโทรศัพท์
อืมข้อพิรุธมัน
แล้วผมก็
อืม
ผมก็อธิบายให้ว่า อันเนี้ยนะโทรไปหาอาจารย์เอกเพราะว่าไลน์อาจารย์เอกเนี่ยอาจารย์เอกเนี่ยเขาไลน์เขามากเขาซิแซก
ครับ ครับ ครับ
เพราะเขาอยู่กับหลวงพ่อเปิ่น
ครับ
เขามาสักที่นี่
คือประเด็นของเรื่องนี้มันเกิดจากว่าเด็กติดต่อไม่ได้ในสองอาทิตย์นะครับ ต้องเข้าใจก่อนในส่วนพิธีการพิธีกรรมใดๆเนี่ยมันอยู่ที่ตกลงกันนะครับ ตอนนี้พออาจารย์ทราบข่าวติดต่อไปที่น้องเนี่ย
ผมก็ติดต่อไป
อ่ะ ตอนนี้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีขั้นตอนวิธีการยังไงในการที่เปิด เปิดหลักสูตรพวกนี้เปิดวิชาพวกนี้ฮะ
ผมไม่ได้ได้ได้เล่นเน็ตได้อะไรเลยนะเขาทุกคนเนี่ยที่เขามาเป่าทองเนี่ยนะ
ครับ
เขามาเป่าเป่า
อืม
แล้วก็ให้ผมเนี่ย
ครับ
เป่า
ประมาณสามอาทิตย์ที่
อืมสามอาทิตย์
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ มาขอเรียน
ไม่อาจารย์อันนี้ผมขอขอถามด้วยฟ้าไม่รู้นะแล้วมันมีจริงหรือเปล่าล่ะที่ไอวิชาเป่าทองใส่กะโหลกเนี่ยมันมีจริงไหมอ่ะ
นี่ผมเป่าได้
อ่ะวันเนี้ยวันเนี้ยนักข่าวมา
วันนี้ผมเป่าไม่ได้แล้วเพราะว่าผมอยู่ลักษณะแบบนี้อายุผมก็ขนาดนี้ผมหยุดมาปีกว่าแล้วครับ
แต่น้องเพิ่งเรียนเมื่อไหร่อ่ะ
อ่าปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
มิถุนาปีปีหกสาม
เออ
แล้วก็ไม่เคยมาหาพ่อเลย
เลยไม่เคยเลยแล้วผมก็หยุดไม่ได้เป่าเลย
แต่ไม่แต่น้องเขาบอกว่าเรียนแล้วมันเป่าไม่ได้จริงอะฮะ
ก็เขาไม่ได้ฝึกไง
อันนี้ นะผมก็บอกแล้วถามก็ดูเลยว่า ถ้าเราไม่ตั้งใจจริงนะมันจะเสียเงินเปล่า นะถ้าเราเรียนแล้วเราต้องหมั่นปฏิบัติ สวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม
นอกจากให้ขันห้ามาเนี่ยแล้วก็กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นกับสมุดหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยเราบอกขั้นตอนการฝึกเขาไหมครับ
บอกผมก็บอกหมดนะ
แต่นี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าน้องเนี่ยเขาติดต่อไม่ได้มาสามอาทิตย์ที่แล้วเพราะเขาทำไม่สำเร็จนะครับแต่เนี้ยไอการติดต่อมันประเด็นเกิดงี้ครับคุณลุงมันเกิดจากว่าน้องเนี่ยเขาติดต่อไม่ได้ก็เหมือนลูกศิษย์เนี่ยทำข้อสอบไม่ได้ก็อยากโทรหาอาจารย์แต่เนี้ยมันไม่มีการรับมันขาดการติดต่อไปอย่างเงี้ยครับมันถึงเกิดเป็นประเด็นนี้อยาก
แต่โดนบล็อก
มันก็ชั่วพักเดียวผมก็โทรไปหาแล้วพอพอผมหายป่วยผมก็โทรกลับไปหาไง
ให้อธิบาย โทรหลังจากที่เป็นข่าวหรือว่าไงฮะ
เออ
อ่า
ไม่ใช่หลังจะเป็นข่าวอยู่ๆข่าวมาเลยพาข่าวมาแล้วไม่โทรบอกผมเลยไม่ได้คำเดียว
ไม่ใช่คือคุณลุงคือเด็กอะมันไปเรียนแล้วแต่มันมันทำไม่ได้อย่างที่คุณลุงบอกวิชาเป่าทองใส่กะโหลกอะซึ่งอ่าวันเนี้ยทุกคนก็อยากรู้ว่าสิ่งที่คุณลุงเรียนเนี่ยก็อยากจะเป่าต่อหน้านักข่าวทุกช่องเนี่ย
ผมบอกผมอะไรผมเป่าไม่ได้แล้วใครไม่รับผิดชอบผมได้แล้วผมอยู่ลักษณะนี้
แต่เมื่อวานเห็นน้องบอกว่าลุงไม่มีสายอันนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อวานที่เข้ามา
ก็เนี่ยผมซื้อไว้ครบ
เมื่อวานเขากลับไปอ่ะเขาก็ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะพ่อเนี่ย
ผมกลับไปผมก็ไม่ไหวแล้วเมื่อวานผมพูดกับนักข่าวคนไหนไปอ่ะผมถ้าผม
แล้วขอโทษนั้นแล้วมันมีลูกศิษย์คุณลุงไหมฮะตอนนี้ที่สามารถเป่าได้
ก็เนี่ยพวกนี้ไออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมไปหาได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องพวกนี้ไปที่ช่องสามเลยคำสัมภาษณ์กันช่องสาม
เขาติดต่อไม่ได้เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วเขาถูกบล็อกเบอร์หรือโทรติดต่อไม่ได้เราอยากจะให้ชี้แจงตรงนี้ให้ชัดเจนครับแค่นั้นเองแล้ววันนี้ถ้าจะพิสูจน์ต่อหน้าสื่อมวลชนได้เนี่ยจะเป็นการพิสูจน์ตัวคุณลุงเอง
ผมไม่กลัวแล้วผมผมเอาไม่ไหวแล้ว
ไม่คุณลุงคือการสวดมนต์กับการเสกอ่ะมันคนละอย่างการสวดมนต์เด็กๆมันก็สวดได้แต่การเสกอ่ะมันเป็นการขายฝัน
อันนี้มันมันท่องได้แต่มันได้จิตไหม
มันเป็นการขายฝันเพื่อให้คนเนี่ยมาเรียนแต่แท้จริงแล้วมันทำไม่ได้
โอ้ยพูดอย่างนี้มันไม่ถูกแล้วอันนี้หมอปลาใช่ป่ะ
แล้วทำไมลุงไม่เสกเงินเสกทองเลยล่ะไปเสกแผ่นทองเสกโลกทำไมล่ะ
อ้าวแล้วอย่าง หมอปลาไปจะทุบศาลเขาเนี่ย
แล้วผมเอาตังค์ใครเหรอ
เออแล้วเราไปทุบเขาทำไมไอ้เนี่ยมันมาตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้ว
ผมมีวิชาเรียนเหรอ ก็เขาทำให้คนป่วยไงลุงแล้วเขาก็หายไงลุง
ไม่จริงอ่ะ
คือเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาขายฝันไง เข้าใจไหม
มันไม่ใช่ขายฝันลูกศิษย์ผมมาเยอะแยะหมด
ก็เนี่ยผมก็อยากเจอลูกศิษย์ที่มาเสกได้อะลุงก็ไม่ยอมให้เจออะ
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะอีตรงเนี้ย
ก็วันนี้มันเรามีกล้องไงเรามีกล้องเพื่อจะดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า วันนี้เราเอาวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์เรื่องความเชื่อเรื่องการ
เอาแล้วพรุ่งนี้ไปเจอก็ศักดิ์สิทธิ์กันแล้วกันหมอปลาพรุ่งนี้เจอแน่ก่อน
เสกทองใส่กะโหลก เจอวันนี้ก่อนมาได้เหรอ
ไม่ต้องเจอกับผม
ไม่เจอกับลูกศิษย์ที่คุณลุงบอกอ่ะ
ก็อยู่กรุงเทพไงพรุ่งนี้เขาไปอ่ะนัดเขากี่โมงอ่ะ
ผมยังไม่นัดเลย
เออช่องสามก็นัดแล้ว
เอางี้ถามประเด็นลุงครั้งสุดท้ายเมื่อกี้มีการนั่งคุยกับน้องเนี่ยบอกว่าต้องมีการไปซื้อของมาขอขมาเนี่ยในเมื่อน้องเขาไม่มีความเชื่อแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องไปขอขมาแล้วก็
ก็ไม่เป็นไรผมก็จ่ายให้ไง
ก็คืนเงินอ่ะเมื่อกี้พูดแล้วนะว่าคืนเงินให้โดยไม่ต้องขอมาเพราะน้องเขาไม่ได้เชื่อแล้ว
แต่อันนี้ต้องเอาขันไปวางโน่น
คืนเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นผมก็
คือไม่เราจะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าถ้าไม่วางเนี่ยน้องจะมีอันเป็นไปอย่างที่คุณลุงพูดไหม
บาป เอาก็ลองดูผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ่าแค่นั้นนะครับ
กี่วันกี่วัน
กี่วันครับช่วยช่วยกำหนดให้หน่อยว่ามันจะต้องมีอันเป็นไป
และ ไม่มีกำหนดได้แล้วคนในชีวิตคนนี้ไม่มีกำหนด
อ่าอย่างนี้ถ้าคนไปรถชนตายป่วยตายอุบัติเหตุตาย
เกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครกำหนดได้
ก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับพิธีพวกนี้ว่ามีอันเป็นไปถูกต้องไหมครับ
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
งั้นก็เดี๋ยวเมื่อกี้คุณลุง
แต่ผมเชื่อของผมตรงนี้
ครับอ่าคุณลุงเชื่อ
ต่างคนต่างเชื่ออย่างทนายก็เชื่อ
อ่า คุณลุงคุณลุงเชื่อผมเชื่อวิทยาศาสตร์ครับ
เออ
เอ่อส่วนน้องเนี่ยเขาไม่เชื่อแล้วคุณลุงได้รับปากแล้วว่าเดี๋ยวจะคืนเงินไม่ต้องเอาขันไปคืนอะไรส่วนที่มีการพูดกันว่ามันจะมีอันเป็นไปอะไรเนี่ยเป็นความเชื่อของคุณลุงแต่น้องเขาไม่ได้เชื่อแล้วนะ
อันนี้ผมสอนด้วยว่าทนายไม่ได้เกี่ยวผมสอนลูกศิษย์กับอาจารย์
อืม
ใช่ไหม
เราเป็นลูกศิษย์เขาอยู่หรือเปล่า
เออ
ตอนนี้ยังเป็นลูกศิษย์อยู่ไหม
เมื่อก่อนนี้เป็นหรือเปล่าถามดูอย่างนี้ที่
เอาปัจจุบันนะเอาเป็นปัจจุบันเนี่ยตอนนี้
ไอ้ตรงนี้มันปัจจุบันมันมีเรื่องแล้วแต่ถามรุ่นก่อนก่อนว่าเขามาเองไหมเขาอยากเป็นลูกศิษย์ไหม
อืม อืม อืมแต่แต่การที่เราจะบังคับให้ใครเป็นลูกศิษย์หรืออาจารย์กันเนี่ยตอนนี้เขาไม่เป็นแล้วฉะนั้น
เอาที่สิ่งที่ถูก อ้าวไม่เป็นผมก็ไม่เอาผมก็คืนเงินไง
อ่า อ่าแค่นั้นเองนะครับเราจะดูว่ามันจะมีอันเป็นไปตามพิธีการที่บอกไหมแต่ไม่ได้กำหนดเวลาว่าเมื่อไหร่นะ
อ่างั้นก็จบ เอออันนี้ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวเซ็นไว้ว่ายกเลิกกันทั้งหมดเรา
มีเอกสารมาไหมคะเซ็น
อาจารย์ก็คืออาจารย์
รับรอง
เขียน
นะ
ว่า
ด้วยลายลักษณ์อักษรได้ครับทนายอยู่
ลูกศิษย์ก็คือลูกศิษย์นะแต่อาจารย์ไม่ทำลายลูกศิษย์
ตอนนี้ยังเป็นอาจารย์อยู่ไหมยังเป็นลูกศิษย์อยู่ไหม
แต่ผมยังนับถือลูกศิษย์
อ่าอาอาจารย์นับถือลูกศิษย์
นะแต่เขาไม่นับถือ ผมไม่ว่า นะ ไปบอกให้ลูกโป่งเอาเงินมาจ่ายเข้าไป เอาทนายเป็นคนเซ็น
เดี๋ยวผมเซ็นให้ครับ
เป็นเรื่องอะไร
ทุกอย่าง
คือจริงๆวันนี้อยากจะพิสูจน์ให้ทุกฝ่ายนะครับจะได้ให้สังคมเนี่ยเขาเชื่อว่าวิชาที่อาจารย์บอกมีประจำโนรามีจริงหรือไม่แค่นั้นเอง
อันนี้ผม ผมไม่เอาแล้วทุกอย่างผมจบ
นะครับ ก็สรุปว่าวันนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้เดี๋ยวจะไปให้ลูกศิษย์ไป
ผม
ทีนี้เราต้องบอกคนอื่นไม่ต้องมาเรียนแล้วด้วย
พิสูจน์ ถูกต้องไหมครับ
ไม่รู้ว่าลูกศิษย์ก็จะไปพูดอะไรเรื่องยังไงผมก็ไม่
อ่า เราจะได้รู้อันนี้เป็นทางจิตวิทยาหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์สังคมนะอยากให้ประชาชนเข้าใจว่าเรื่องของไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ปัจจุบันวิทยาศาสตร์ทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้ในส่วนวันนี้เราจะพิสูจน์กันว่าอาจารย์บอกว่าถ้าไม่ได้คืนครอบครูไปที่พระที่อะไรอย่างเงี้ยจะมีอันเป็นไปเดี๋ยวก็ดูกันว่าน้องจะเป็นไปตอนไหนนะครับก็ให้ไปดูตามคำพูดอาจารย์เขาบอกว่าเขาเป็นอาจารย์แต่เด็กบอกว่าตอนนี้ไม่เป็นแล้วไม่ได้เป็นลูกศิษย์แล้วไม่ได้นับถือแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะมีการคืนเงินที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่วันนี้อาจารย์ยืนยันว่าจะไม่เป่าอะไรทั้งนั้นนะครับ
เอาไอ้พวก เมืองจังหวัดชัยนาท
อืมเขียนไปอย่างนั้น
เขาท่าพระ
แล้วก็ข้างล่างอำเภออะไร อำเภอจังหวัด
อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
แล้ว
เนี่ยผ้าไม่ได้ปิดเลยนะมา สีแดงทั้งนั้นเลยนะมา
อ่ะแล้วก็เขียนลงชื่อนี้อีกคนหนึ่งเป็นพยาน
ทำพยานไปตรงนั้น
ครับครับคุณลุง
ชื่อ
โอเคนะขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าความเชื่อใดๆเนี่ยฮะไม่ว่าจะใช้จิตวิทยาหรืออะไรใดตามไม่เชื่อเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สังคมนะครับการจะจ่ายหรือชำระเงินใดๆเนี่ยก็ขอให้พิจารณาไว้เสมอว่าระหว่างวิทยาศาสตร์ซึ่งพิสูจน์ได้กับไสยศาสตร์เนี่ยที่ทางท่านอาจารย์ท่านกล่าวอ้างว่าต้องมีการฝึกฝนเนี่ยก็ขอให้วิจารณญาณตัวเองนะครับเป็นอุทาหรณ์สังคมนะครับการที่จะเสียเงินมากๆเนี่ย ก็อยากให้คิดปรึกษาคนรอบข้างผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ที่เรามีนะครับ ก็ตามนี้นะครับ
จนถึงตอนนี้เชื่อไหมว่าเป่าทองเข้ากระโหลกได้จริง
มันเป่าไม่ได้อยู่แล้วเราก็พยายามให้เขาเป่าให้ดูเพื่อให้ชาวโลกรู้ว่าวิชานี้มันมีจริงหรือไม่มีจริง
อืม
ผลสุดท้ายก็พิจารณาเองฮะเราให้เขาเป่าเขาอ้างว่าเขาปอดไม่ดีแต่อ้างว่าเป็นโรคปอดแต่ดูดบุหรี่นะ
อ่า
ไม่รู้โรคปอดภาษาอะไรแต่ดูดบุหรี่ด้วยความจริงโรคปอดเนี่ยเขาไม่ให้ดูดบุหรี่อยู่แล้ว
อ่า อ่า
นะคือ มันเป็นเรื่องของการขายฝันนะ คือผมก็อยากจะเตือนทุกคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะอย่าไปเชื่อเชื่อเรื่องการทำมาหากินเถอะไปเรียนวิชาการทำมาหากินเถอะตอนนี้ไอ้เรียนวิชาไสยศาสตร์ให้คนเมตตรงเมตตาเนี่ย มันไม่มีจริงเพราะเอาง่ายๆเลยถ้าเขาเสกได้จริงอ่ะ เขาไม่เสกแผ่นทองเข้ากะโหลกหรอกเขาต้องเสกเพชรนินจินดาดีฝ่าไหม เสียคนละล้านก็น่าไปเรียนจริงไหม
ครับ
แต่อันนี้ดูแล้วว่าการเสกทองเข้ากะโหลกเนี่ยมันเป็นวิชาขายฝัน
ครับ
เพื่อให้คนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์น่ะหมดเนื้อหมดตัวนั่นไม่มีจริง
อ๋อ